เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ moto G ห้า จี สองพันยี่สิบสาม โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์วางจำหน่ายแล้วนะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้ในราคา แปดพัน บาท ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กจาก Motorola นะครับ ล่าสุดที่มีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยด้วยขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ก็ให้มาจุกๆกันเลยที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นประจำปี สองพันยี่สิบสาม เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus นะครับ ในส่วนของความละเอียดของหน้าจอตัวนี้ก็ค่อนข้างให้มาเยอะที่ หนึ่งพันหกร้อยคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับในกล้องหน้าที่ให้มา แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ ยังรองรับเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าด้วย ปลดล็อกใบหน้านู่นนี่นั่นนะครับสำหรับการปลดล็อกหน้าจอนะ กล้องหลังมี สาม ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล macro สอง และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ากล้องใช้งานได้แบบดีเลย รองรับ micro เอส ดี card นะครับ ได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ด้วย นอกจากนี้นะครับ moto G ห้า จี สองพันยี่สิบสาม อาจจะอ่านยากนิดนึงเพราะ G ห้า จี อีกทีนึงนะ มาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ด้วย โดยเจ้าตัว Motorola รุ่นนี้นะครับเขาเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง สอง วันอ่าอะไรอย่างนั้นมีติดขัดนิดหน่อยนะ ตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาเพียงแค่ แปดจุดสี่ มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กรัม ใครที่ชอบใช้หูฟังนะ หูฟัง สามจุดห้า มิลก็มีมาให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี Type C ลำโพงสตูดิโอเป็นระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วย สีมีให้เลือก สอง สีครับ ได้แก่สีดำ Ink Blue Ink ทำไมอ่านว่า Ink Blue วะ โอเค ขออภัย Ink Blue ก็ได้นะครับ สีดำนะ ก็คือแบบออกเข้มๆหน่อยแหละ ออกแบบบูๆอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สีเทาครับ Harbor Mist นะครับวางจำหน่ายนะครับ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่อเมริกาก่อนใครเลย สองร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์นะครับ ขออภัย สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะ ส่วนรุ่นนี้จะถูกมาวางเข้ามาขายในช่วงแบบเอเชียไหมประเทศไทยไหมนี่เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย